สวัสดีครับ วันนี้พี่มากับคอมเมนต์คำถามนี้นะครับ พี่ครับ พี่คิดว่า Sony เอ เจ็ด Mark ทู กับ อี โอ เอส อาร์ ห้าสิบ เน้นถ่ายภาพถ่ายวิดีโอได้พอประมาณ พี่แนะนำตัวไหนดีครับ แล้วก็มีคนเข้าไปช่วยตอบนะครับว่า อาร์ ห้าสิบ ดีกว่าใหม่กว่า แต่ถ้าให้พี่ตอบนะครับ พี่ก็จะตอบว่า เอ เจ็ด Mark ทู ครับ ซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่มีคำตอบไหนถูก คำตอบไหนผิด ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกตัวไหน เราพอใจตัวไหน เราอยากได้ตัวไหน เราต้องการสเปคแบบไหนอะไรเงี้ย ซึ่งจริงๆก็เป็นคำถามที่ดี แล้วก็เป็นคำถามที่เฉพาะเจาะจง ซึ่งก็ทำให้พี่ตอบว่า เอ เจ็ด Mark ทู อยู่ดี เพราะในความคิดและความรู้สึกส่วนตัวของพี่ พี่ไม่เคยคิดว่ากล้องที่ใหม่กว่าจะดีกว่าเสมอไป ถ้าสังเกตดีๆจะเห็นว่าเนี่ยครับ แซด วี อี สิบ นะจะถูกวางข้างหน้าพี่ตลอดเวลา ซึ่งถ้าคลิปไหนไม่เห็นก็จะอยู่แถวๆนี้แหละ เพราะว่าส่วนมากแล้วพี่ก็ไม่ค่อยได้ใช้ เพราะว่าพอพี่ใช้นะ พี่รู้สึกว่าคุณภาพที่ได้นะครับ ในหลายๆด้านทั้งในเรื่องของเสียง ในเรื่องของภาพ โดยเฉพาะตอนนี้ในเรื่องของวิดีโอนะครับ อย่างที่พี่ถ่ายตอนนี้พี่ใช้ตัว เอ หกพันหกร้อย ถ่าย นี่คือสาเหตุว่า แซด วี อี สิบ วางตรงนี้ พอพี่รู้สึกว่า เอ หกพันหกร้อย ดีกว่า ซึ่ง เอ หกพันหกร้อย เก่ากว่า ตัว เอ หกพันหกร้อย นะเปิดตัวปี สองพันสิบเก้า ตัว แซด วี อี สิบ นะเปิดตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด อันนี้ก็ใหม่กว่า เอ หกพันหกร้อย ก็เก่ากว่า แต่งานที่ได้ตัวที่ใหม่กว่ากับสู้ตัวที่เก่ากว่าไม่ได้ นี่ก็เหมือนกัน คือถ้ามองจริงๆแล้วตัว เอ เจ็ด Mark ทู เนี่ยเก่ากว่าเยอะมาก เพราะเปิดตัวตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ก็มีอายุ สิบ ปีพอดีนะ แต่ตัว อาร์ ห้าสิบ เนี่ยเพิ่งเปิดตัวเมื่อปีที่แล้ว ปี สองพันยี่สิบสาม ก็เท่ากับว่าอายุห่างกันประมาณ เก้า ปี ลองมาดูว่าทำไมพี่ถึงเลือก เอ เจ็ด Mark ทู อย่างแรกเลยก็คือความเป็น Full Frame ของ เอ เจ็ด Mark ทู นะครับ แม้ว่าทั้งคู่นะครับจะมีความละเอียดที่เท่ากันที่ ยี่สิบสี่ ล้านพิกเซล ลองนึกภาพง่ายๆ กล้องอายุ สิบ ปี กับกล้องอายุ หนึ่ง ปี มีความละเอียดที่เท่ากันที่ ยี่สิบสี่ ล้านพิกเซล แต่ตัว เอ เจ็ด Mark ทู เป็น Full Frame แล้วก็ตัว อาร์ ห้าสิบ เป็น เอ พี เอส ซี หรือแม้กระทั่งตัว processor ของ เอ เจ็ด Mark ทู นะครับ ที่เป็น Bion X ซึ่งตัว Bion X เนี่ยก็ยังถูกใช้มาจนถึงตัว เอ เจ็ด อาร์ Mark โฟร์ ในปี สองพันสิบเก้า นะครับ ซึ่งแปลว่าทั้งเซนเซอร์แล้วก็ processor ของ เอ เจ็ด Mark ทู เนี่ยก็ไม่ได้ด้อยไปกว่ารุ่นใหม่ๆในปัจจุบันสักเท่าไหร่นะครับ นอกจากรุ่นที่ใหม่กว่าที่ใช้ตัว processor เป็น Bion เอ็กซ์ อาร์ แล้วแค่นั้นเอง แล้วก็อย่างที่สองคือในเรื่องระบบกันสั่นนะครับของ เอ เจ็ด Mark ทู เนี่ยเป็นระบบกันสั่นแบบ ไอ บี ไอ เอส ก็คือ In Body Instabilization เป็นระบบกันสั่นในตัวแบบ ห้า แกน สามารถกันสั่นได้ถึง สี่จุดห้า stop ซึ่งตัว อาร์ ห้าสิบ ไม่มีนะครับ ซึ่งถ้าอยากจะใช้ระบบกันสั่นในตัว อาร์ ห้าสิบ ก็ต้องเป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งถ้าใช้แบบอิเล็กทรอนิกส์ภาพก็จะยิ่ง crop เข้าไปอีก ลองนึกภาพว่า Full Frame ของ เอ เจ็ด Mark ทู ยังคงเป็น Full Frame ในการเปิดใช้ระบบกันสั่นแบบ ไอ บี ไอ เอส แต่ อาร์ ห้าสิบ ที่เป็น เอ พี เอส ซี อยู่แล้ว พอจะใช้ระบบกันสั่นแบบอิเล็กทรอนิกส์ภาพยิ่งถูก crop ลงไปอีก พี่รู้สึกว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่ได้เปรียบของตัว เอ เจ็ด อาร์ Mark ทู นะครับ ถ้าจะพูดให้เข้าใจง่ายๆคือเทคโนโลยีเมื่อ สิบ ปีที่แล้วของ เอ เจ็ด อาร์ Mark ทู ยังดีกว่าเทคโนโลยี หนึ่ง ปีที่แล้วของ อาร์ ห้าสิบ ด้วยซ้ำ ถัดมาในเรื่องของค่า ไอ เอส โอ นะครับ ถึงแม้ว่าค่า ไอ เอส โอ ปกติเนี่ยทั้งคู่จะทำได้ต่ำสุดที่ ไอ เอส โอ หนึ่งร้อย เท่ากันนะครับ ไอ เอส โอ สูงสุดนะครับของ เอ เจ็ด Mark ทู เนี่ยทำได้สูงสุดที่ สองหมื่นห้าพันหกร้อย แต่ของ อาร์ ห้าสิบ ไอ เอส โอ สูงสุดเนี่ยจะสูงกว่านะครับที่ สามหมื่นสองพัน แต่ทั้งคู่ก็สามารถขยายได้นะครับ ซึ่งพอขยายแล้วของ เอ เจ็ด Mark ทู เนี่ยสามารถทำได้ดีกว่า พอขยายแล้วตัว เอ เจ็ด Mark ทู เนี่ยจะมีค่า ไอ เอส โอ ต่ำสุดที่ ห้าสิบ แล้วก็สูงสุดที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ซึ่งตัว อาร์ ห้าสิบ เนี่ยต่ำสุดยังคงได้ที่ ไอ เอส โอ หนึ่งร้อย เท่าเดิม แล้วก็ ไอ เอส โอ สูงสุดเนี่ยก็ทำได้เท่ากับตัว เอ เจ็ด Mark ทู ก็คือ ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อย แล้วก็ถัดมาอีกอันนึงก็คือช่องมองภาพนะครับ ทั้งคู่นะครับแม้ว่าอายุจะห่างกันตั้ง เก้า ปี แต่ทั้งคู่มีความละเอียดของช่องมองภาพที่เท่ากันที่ สองจุดสาม ล้านดอท ก็จะทำให้แปลกใจนิดนึงว่าทำไมกล้องที่ใหม่กว่า ถึงยังใช้ช่องมองภาพที่มีความละเอียดเท่ากับกล้องที่อายุมากกว่าตั้ง เก้า ปี ถัดมาคือในเรื่องของ Speed Shutter นะครับ ซึ่ง Speed Shutter ที่เร็วที่สุดของ เอ เจ็ด Mark ทู ก็เร็วกว่านะครับที่ หนึ่งต่อ แปดพัน วินาที ซึ่งของ อาร์ ห้าสิบ เนี่ย Speed Shutter ที่เร็วที่สุดทำได้แค่ หนึ่งต่อ สี่พัน วินาทีเท่านั้นเอง ซึ่งถ้าอยากได้ Speed Shutter ที่เร็วขึ้นนะครับ ต้องใช้ชัตเตอร์อิเล็กทรอนิกส์แทนนะครับ ซึ่งชัตเตอร์อิเล็กทรอนิกส์ของตัว อาร์ ห้าสิบ ก็ทำได้เท่ากันกับตัว เอ เจ็ด Mark ทู นะครับที่ หนึ่งต่อ แปดพัน วินาทีนะครับ มาถึงในเรื่องของแบตเตอรี่กันบ้างนะครับ จริงๆ นี่คือข้อด้อยของ เอ เจ็ด Mark ทู นะครับ ในเรื่องของแบตเตอรี่คือตัว เอ เจ็ด Mark ทู เนี่ยยังใช้แบตเตอรี่ก้อนเล็กอยู่ ซึ่งต่อแบตเตอรี่หนึ่งก้อนนะครับสามารถถ่ายภาพได้แค่ สามร้อยห้าสิบ ภาพ แต่รู้ไหมครับว่ากล้องที่ใหม่กว่าอย่าง อาร์ ห้าสิบ ต่อแบตเตอรี่หนึ่งก้อนเนี่ยสามารถถ่ายภาพได้ สามร้อยเจ็ดสิบ ภาพ มากกว่าแค่ ยี่สิบ ภาพเอง อันนี้ก็ไม่อยากจะพูดว่าถ้าเทียบในเรื่องของความใหม่กับความเก่าแล้วทำไมไม่ทำให้แบตเตอรี่มีความสามารถถ่ายภาพได้มากกว่านี้คำตอบที่ง่ายที่สุดก็คือในเรื่องของความเป็น professional หรือความจริงจังของตัวกล้องนะครับ เพราะว่าตัว เอ เจ็ด Mark ทู เนี่ยเป็นกล้องระดับที่ค่อนข้างจริงจังนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วณวันนี้ในตระกูล เอ เจ็ด ก็ถือว่าเป็นกล้องที่มืออาชีพใช้กันนะครับ แต่ อาร์ ห้าสิบ เป็นกล้องสำหรับมือสมัครเล่น ซึ่งเนี่ยทำให้เห็นว่าความแตกต่างระหว่างคุณภาพกับอายุก็จะไม่สามารถเอามาตัดสินได้ว่าอันไหนดีกว่ากัน นั่นแหละครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการอะไร แต่ถ้าเราต้องการความง่ายนะครับ ตัว อาร์ ห้าสิบ ก็น่าจะเป็นทางเลือกที่ดี แต่พี่รู้สึกว่า อาร์ ห้าสิบ คือกล้องที่ใช้งานเหมือนโทรศัพท์มือถือ สิ่งที่ อาร์ ห้าสิบ มีเหนือกว่าโทรศัพท์มือถือก็คือในเรื่องของ เซนเซอร์ที่ใหญ่กว่าแค่นั้นเอง ซึ่งในวันเปิดตัว อาร์ ห้าสิบ นะพี่ก็ได้ไปร่วมงานแล้วก็ได้ไปจับนะ ถ้าถามว่า อาร์ ห้าสิบ มีฟังก์ชันที่ดีที่น่าสนใจไหม ก็มีฟังก์ชันที่ดีที่น่าสนใจ อย่างแรกที่เห็นได้ชัดก็คือตัว Close Up Demo ที่ถ้าเทียบกับของ Sony ก็คือ Product Showcase นะครับ คือพอเรายกสินค้ามาเนี่ย ตัวกล้องก็จะโฟกัสที่ Product ให้นะครับ ก็คือเป็นแบบเดียวกันกับตัวเนี่ยครับ แซด วี อี สิบ แล้วก็มีฟังก์ชัน Intelligent Auto นะครับ คือเราสามารถปรับแต่งสี ปรับแต่งภาพในกล้องได้ ก็คล้ายๆกับแอปในโทรศัพท์มือถือนั่นแหละ ซึ่งถ้าเราชอบตรงนี้แล้วก็ตอบโจทย์ในการใช้งาน พี่ก็คิดว่า อาร์ ห้าสิบ น่าจะเหมาะสม แล้วก็ถ้าจะพูดถึงระบบโฟกัส ก็จำนวนจุดโฟกัสของ อาร์ ห้าสิบ ก็จะมีมากกว่านะครับจำนวนจุดโฟกัสของ อาร์ ห้าสิบ อยู่ที่ หกร้อยห้าสิบเอ็ด จุดนะครับ แล้วก็มีระบบจดจำวัตถุที่จดจำคนสัตว์แล้วก็รถยนต์นะครับ ซึ่งของ เอ เจ็ด Mark ทู ยังไม่มีตรงนั้นนะครับก็เป็นระบบโฟกัสแบบ Fast Hybrid ธรรมดา ที่มีจำนวนจุดโฟกัส หนึ่งร้อยสิบเจ็ด จุดนะครับ แล้วก็ในเรื่องของจอ จอของ เอ เจ็ด Mark ทู นะครับ ก็จะเสียเปรียบตรงที่เป็นจอแบบที่ไม่สามารถ flip ขึ้นมาเซลฟี่ตัวเองได้นะครับ แต่จอของ อาร์ ห้าสิบ นี่จะเป็นจอแบบ fully articulate แบบเนี้ย ก็เป็นจอที่ออกมาทั้งด้านข้าง ซึ่งก็จะสะดวกในการถ่ายเซลฟี่ตัวเอง ก็อย่างที่พี่พูดไปตอนต้น อันนี้คือ แซด วี อี สิบ จอ flip มาทางด้านข้างใช่ป่ะ พี่ก็ไม่ได้ใช้ พี่ใช้ เอ หกหก ที่เป็นจอ flip ขึ้นข้างบน อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราชอบแบบไหน มาถึงระบบเชื่อมต่อนะครับ ทั้งคู่มี เอช ดี เอ็ม ไอ เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีช่องเสียบไมค์นะครับ แต่ของ เอ เจ็ด Mark ทู มีช่องเสียบหูฟังด้วย ซึ่ง อาร์ ห้าสิบ ไม่มีช่องเสียบหูฟังนะครับ แล้วก็มาที่ลำดับสุดท้ายก็คือในเรื่องของขนาดและน้ำหนักนะครับ ขนาดและน้ำหนักนี่ เอ เจ็ด Mark ทู จะมีขนาดที่ใหญ่กว่า แล้วก็มีน้ำหนักที่หนักกว่า ซึ่งตัว อาร์ ห้าสิบ นะมีน้ำหนักแค่ สามร้อยเจ็ดสิบห้า กรัมเท่านั้นเอง แต่ตัว เอ เจ็ด Mark ทู นะมีน้ำหนักมากถึง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า กรัม ต่างกันค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ สิ่งที่ต่างกันส่วนหนึ่งก็คือมาจากขนาด แล้วก็ที่สำคัญก็คือในเรื่องของวัสดุ ซึ่งตัว เอ เจ็ด Mark ทู ก็จะแข็งแรงกว่า ทนทานบึกบึนกว่านะครับ ยังไงก็ลองตัดสินใจดูว่าถ้าเป็นเราเราจะเลือกตัวไหนระหว่าง เอ เจ็ด Mark ทู กับ อาร์ ห้าสิบ แต่ถ้าเป็นพี่ พี่เลือก เอ เจ็ด Mark ทู เพราะว่าพี่รู้สึกว่าคุ้มค่ากว่า แล้วก็ใช้งานในรูปแบบที่จริงจังได้ดีกว่า หรือถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันนะครับ คลิปนี้น่าจะเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ถ้าหากใครมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ถามได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เราเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ